บรรยากาศ บรรยากาศที่โรงแรมอินเตอร์คอน
อินเตอร์คอนเน่
เนชั่น อินเตอร์คอนเนชั่นเอ้ยอินเตอร์คอนเน
อินเตอร์คอนเน่ ใช่
เนชั่นเนเน
อินเตอร์คอนเน่ไงครับพี
คอน่เนอะไร คอนเนตัน
คอนเน่ ใช่
เออคอนเนตัน <laughs> เดี๋ยวป้าเขาถ่ายรูป <laughs> ป้าถ่ายรูป อันนี้บรรยากาศวิวตอนเช้าเช้าตอนให้ดูเวลา
บ๊ายบาย
ตอนนี้ เวลาเท่านี้นะคะ เวลาเท่านี้นะจ๊ะ ลูกชายก็ยังเริงร่าอยู่กับการเล่นน้ำ ยังการเริงร่าอยู่กับการเล่นน้ำทะเล อุปกรณ์ครบ สามารถสั่งอาหารมานอนรับประทานได้แบบชิลๆส่งถึงที่ ส่งถึงที่ ลมเย็นสบาย ปะ ลมเย็นสบาย บรรยากาศชิ ครับ บรรยากาศชิลๆ กี่นาทีแล้วเนี่ย 3 นาที เดี๋ยวก่อน เราจะตั้งกล้องให้ดูนะจ๊ะ ลมก็แรงเลยอะ อ่ะไม่เห็นตัวเอง เห็นตัวเอง <laughs> ป้าหนูตั้งกล้องไว้ <laughs> อันนี้ <laughs> โอ้นาวินเก่งจังเลย